เอาเรื่องที่พี่ก้องก่อนเลยกันครับสำหรับโปรเจกต์วันนี้ครับ
ได้ครับ
อ่ามามาถึงวันที่
ก็เอ่อ
จะเริ่มโชว์แล้ว
ก็จริงๆแล้วคือหาอะไรต่อที่แบบต่อยอดให้น้องๆอะนะครับ แล้วก็บังเอิญมีโอกาสได้คุยกับเอ่อน้องนักเขียนน้องรัฐกรนะครับ แล้วก็เอ่อ ก็ถือว่าเป็นเป็นโชคดีมากๆเลยที่พอพอเราเราได้ลองสอบถามเขาแล้วแล้วลองแบบอธิบายสิ่งที่เรามีอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องนักเขียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แล้วก็อยากจะทำโปรเจกต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วเราอยากแค่ให้น้องเราทั้งสองคนนะมีโอกาสมี fan meeting ที่เป็น official ของเขานะครับ แล้วก็เลยทีนี้ก็เลยเป็นดำเนินงานโปรเจกต์มาเรื่อยๆครับ แล้วก็โชคดีที่เอิ่มทางไอชีอีทราบเรื่องนะครับ ก็มีโอกาสได้คุยกัน แล้วก็เอิ่มจริง ๆ แล้วน้องสองคนก็เริ่มมาจากที่ที่ไอชีอีด้วยนะครับ แล้วพอมีโปรเจกต์ต่อเนื่องมาปุ๊บทางไอชีอีก็ให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดี ก็เลยมีโปรเจกต์เรื่องตอนพิเศษอันนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเอิ่มหลังจากที่ fan meeting ทั้งสองวันจบลงนะครับ ก็จะสามารถติดตามชม Exclusive ได้ที่ทางไอชีอีครับ
อยากให้ทางไอชีพูดความประสบความสำเร็จของซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้แน่นอนครับต้องต้องบอกว่าจริงๆต้องขอบคุณพี่ก้องแล้วก็ขอบคุณทาง M Choice มากๆที่จริงๆเราส่งเสริมกันเนาะนักแสดงมีนปิงก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับปรากฏการณ์ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับผมเพราะฉะนั้นโปรเจกต์เนี้ยอัยย์ไน๋กับพระจันทร์ดวงเดิมเนาะเออถือเป็นโปรอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเราพลาดไม่ได้อะกับตัวนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นให้เกียรติมากครับสำหรับบ้าน M Choice ในการที่สนับสนุนกันแล้วก็เราก็ร่วมสนับสนุนแหละในการส่งเสริมให้กิจกรรมแฟนมีตวันนี้แล้วก็ซีรีส์มินิซีรีส์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับผมแบบดังต่อๆกันไปอีกนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกยอด
จาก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 ตอนธรรมดาที่มันค่อนข้าง success พอสมควรแต่พอมาตอนพิเศษเนี่ยมันจะกดเพิ่มความกดดันสำหรับผู้ผู้ผู้สร้างไหมฮะ
คือจริงๆผมว่าตอนพิเศษตอนนี้มันมีความ special มากๆเลยคือ ตอนที่เราคุยกับน้องนักเขียนนะครับเขารู้สึกว่า ตัวเขาเองอ่ะ เขาเขียนมา เขารักตัวละครสองตัวนี้มากเขารู้ว่า nature ตัวละครสองตัวนี้ถ้าเกิดมันจะมีเส้นทางต่อของเขาอ่ะมันจะควรจะไปในในทางทิศทางไหน แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนิยายตอนพิเศษอ่ะคือน้องนักเขียนอ่ะเขาเอาความเป็นมีนกับปิงเข้าไปใส่ในความไอกับไหนด้วย มันเลยเป็นการผสมรวมความกลมกล่อมที่มันจะเกิดขึ้น จริง ๆ คนที่ได้ดูตอนพิเศษตอนเนี้ย ดูแล้วอาจจะรู้สึกว่า ถ้ามันย้อนไปก่อนหน้าเนี้ย ไอไม่น่าจะทำแบบนี้
อ่า
หรือไหนไม่น่าจะเป็นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่คือพอได้ดูตอนพิเศษจะรู้สึกว่ามันเป็นไอกับไหนที่มีส่วนผสมของมีนกับปิงเข้าไปแล้วมันดูกลมกล่อมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้อง spoil มานิดหน่อยว่านอกจากมีความหวานแล้วจะมีความขมเข้ามาด้วย
คือจริงๆผมก็แกงแกงแฟนคลับไปเรื่อยจริงๆแล้วบอกว่าเออเดี๋ยวจะแบบยื่นทิชชู่ให้นะ บอกว่าแบบคอยซับน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นน้ำตาของ ความขำครับมันเป็นน้ำตา มันเป็น ความ ความปิติมากกว่าความแบบดีใจกับสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเส้นทางของเขาครับ
จากจากความสำเร็จที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าเออทางพี่ก้องก็จะเตรียมโปรเจกต์ใหม่ให้สำหรับน้องๆสองคนแล้ว
ครับก็เอ่อแน่นอนเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากหาโอกาสอะไรต่างๆให้ให้ให้ทั้งสองคนได้ร่วมงานกันอยู่แล้วครับก็จริงๆมีมีเอ่อ <laughs> มีมีโปรเจกต์หนึ่งซึ่งเอ่อติดต่อมาเรียบร้อยคุยรายละเอียดกันไปค่อนข้างค่อนข้างเยอะแล้วครับก็เดี๋ยวรอรอสรุปครับแล้วก็จะมาจะมาบอกให้จริงๆแฟนๆถามตลอดเลย
อ่า
ยิ่งพอมันมี fan meeting อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนบอกว่าประกาศใน fan meeting แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ติดตามกันอีกนิดนึงครับมันใกล้ใกล้จะใกล้จะ final แล้วก็อยากอยากให้เอ่อติดตามและสนับสนุนน้องๆต่อครับผม
รูปแบบมันจะเป็นยังไงฮะอาจคงจะเป็นเป็นซีรีส์เป็น
เป็นซีรีส์หรือเป็น
เอ่อ
หรือเป็น
ถ้าถ้าอันที่ที่คุยอยู่นะครับแล้วก็มันจบเป็นอันนั้นจริงๆมันก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งของของเอ่อของชิ้นงานที่จะออกมาจากน้องสองคนฮะเพราะว่าอันแรกเราเราเริ่มจากนิยายที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็คนคนรู้จักค่อนข้างเป็นที่กว้างใช่ไหมครับแล้วก็ต่อยอดมาเป็นตอนพิเศษจากนักเขียนคนเดิมอันใหม่ถ้าเป็นตามที่เรา
อ่า
plan ไว้ก็จะเป็นอะไรที่มีความผมเรียกว่า international มากขึ้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คิดว่าสำหรับแฟนคลับที่ตามน้องมาตั้งแต่ day one น่ะพอมาเห็น step ต่อไปของน้องน่าจะ happy ครับก็อยากให้ลองติดตาม
ทางไอชีอีแหละฮะ
ฝากครับฝากฝากแล้วครับ ก็สำหรับอัยย์ไน๋นะครับ ใครที่พลาดการรับชมจากแฟนมีตนี้ ซึ่งซึ่งเสียดายมากๆ แต่ว่าไม่ต้องพลาดไปครับ ก็เอออยากให้ได้รับชมกันที่ไอชีอีนะครับผมทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับผมก็สามารถรับชมได้ทั้งเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันไอชีอีนะครับผมฝากด้วยครับอัยย์ไน๋ครับ
ก็คือจะเริ่มได้ดูเมื่อไหร่หลังจากแฟนมีตจบวันที่ยี่สิบห้า
เรื่องเดียวด้วย
หลังฉายจบในแฟนมีตวันที่ ยี่สิบห้า นี้เลยครับ ก็สามารถรับชมได้พร้อมกันทั่วโลกครับผมแบบ exclusive เลยที่ไอชี
มันต้องรอนาน
ไม่ต้องรอนานเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ